สวัสดีค่ะพบกับ TipTan React วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา
สวัสดีค่ะพบกับทิปแทน React
React ซีรีส์ KinnPorsche The Series La Forte ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น Side Story ค่ะ คือในตัว Side Story เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเกี่ยวกับใน EP ต่อไปไหม หรือว่าคือมันเป็นส่วนที่เหมือนว่าตัดเฉพาะมาให้เราดูแค่ส่วนเนี้ย แล้วก็พอ EP ต่อไปก็อาจจะแบบดำเนินเรื่องต่อไป หรือจะแบบว่ามีส่วนเนี้ยอีกรอบหนึ่ง
อืม
ใช่
คุณหมอแน่ใจแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เขาต้องมีซีนนี้
เออ
แล้วคินอ่ะ
ดูอโปดิเขาแสดงคือเขาทำให้รู้นะว่าเนี่ยเขาแบบไปบุกป่าฝ่าดงมาแล้วคือเจ็บอะ
อืม
ไอ้คินน่ะ
งั้นต้องถามหากันคีน่า โอ้โห
ไอ้คิน
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่มาก
คุณหนุ่ม
นึกถึง F4 ฉากนั้นเลยอะ
คินมัน
ไอ้เชี่ย
โอ้ยแทนคุณ
เงียบครับ
พอยคือจะร้องแล้วมึง
คือแบบใจไม่ดีแล้ว
จริง
หือ
ไอ้คินพ้นขีดอันตรายแล้วมันแค่ยังไม่ฟื้นเฉย
เออร้องเหมือนเขาจะตายอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยหาไม่รู้เรื่องเวลา
เอา
เอ้า
ไอ้พอดนี่คุณหนูนะเว้ย
เออ เล่นไม่ได้เลยหรือไง โมโหอะไรของมันวะ
โอ้ยพีทคือ
พอ
แล้วคิน
ใจดี
อืม
อยู่ห้องไหนอะ
ตลอดเลยอะ
นู่น
ห้องไหนอะ
นู่น
แล้วก็ไปบอกห้องล่ะ
มึงไปไหนอะมันยังไม่ฟื้น
อืม
เออ เล่นใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ
ไม่ตัวเองอะเล่นใหญ่เลยขนาดนั้น
ดูพี่มันอะ พี่มันเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยโอ้
จริง ไม่รู้ว่าจะบอกว่าใครเล่นใหญ่ดีนะ
เฮ้ยแต่เราชอบพีทอะเฮ้ยคุณหนูนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าคุณหนูเขาก็เล่นอย่างเงี้ยแหละก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็
เออ
ให้คุณหนูเขาเล่นไปแต่คุณหนูอะเล่นใหญ่เอง
เล่นใหญ่เหมือนแบบคินตายเอาถ้าคนไม่รู้ก็คิดว่าคินตายไปแล้ว
ใช่แต่คือพอชด้วยความที่ว่าเขาเป็นห่วงอยู่แล้วอ่ะเขาก็เลยแบบจะมาเล่นอะไรเวลาเนี้ย
ใช่
มันก็ไม่ดูจะไม่ถูกเวลาหน่อยสำหรับเขาอ่ะเขาก็เลยค่อนข้างจะไม่สบอารมณ์
เขาซีเรียสด้วยเมื่อกี้
แต่พีทคือแบบ ทำไมลูกเราเป็นคนน่ารักขนาดนี้วะ
พี่ก็คงจะแบบเฮ้ยตกลงใครก็ได้ที่เล่นใหญ่วะ
เออ
คุณคินเป็นไงบ้างครับ
ทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
คนมันห่วงอะมึงถึงเขานอนอยู่ไม่ฟื้นกูก็ต้องมาดูหน่อยละวะ
ทำไมโรงพยาบาลดูดีขนาดนี้
นั่นดิ
อ้า
เฮ้ยเวกัส
ว
สวัสดีพอด
โอ้ย
เฮ้ย
แค่เสียงก็ละลายแล้วอ่ะ
มาพร้อมกับช่อดอกไม้จะเรียกว่าเป็นช่อได้ไหม มาพร้อมกับดอกไม้แล้วกันเนาะ
พี่ลองยังไม่ฟื้นอีกเหรอ ยังเลย แล้วนี่เอาดอกไม้มาเยี่ยมคินเหรอ เปล่า ผมมาเยี่ยมพอด
ว้าย กะจะทำคะแนนละสิ
กุหลาบเหลือง แปลว่า มิตรภาพและความห่วงใย
เฮ้ย
ไม่
และยังมีความหมายแฝง
เออนั่นแหละประมาณว่านึกถึงแบบความทรงจำดีๆอ่ะของเราอ่ะ
แปลว่ารัก ที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละเอ้
นาลาเอ้ย
ย
ไหนบอกว่ายังไม่ฟื้นไง
งั้นผม
เฮ้ยเองเห็นตัวเล็กได้ไหม
ขอตัวกลับก่อนนะ
ไอตัวเล็กอะที่อยู่ตรงดอกไม้อะ
ดูดิ เออว่ะ
เอาไปแล้วเหรอ ถ้าอยู่ต่อ
หรือว่าเขาจะเอาเครื่องดักฟังมาด้วยวะ
พี่ลองอาจจะเสียอารมณ์ไปเปล่าๆ
เฮ้ยพ่อคนด
ผมไปีก่อนนะพอด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาดอกไม้ของมึงกลับไปด้วย
อุ้ยสีหน้าเปลี่ยนเลยอะ
จริง
กูแพ้ดอกไม้
แม
เว้ ย
เดี๋ยวมันจะติดตัวบริการดกู
ห่วงใช่ไหมห่วงเขาแล้วใช่ไหม ตอนแรกคินยังไม่ฟื้นเวกัสมาปุ๊บคินฟื้นเลยปั๊บเลยวะ
งั้นเดี๋ยวกู ไปก่อนนะไม่กวนละ
จะไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะปล่อยให้เจ้านายนอนคนเดียวจริงๆเหรอ
เฮ้ย
แกอย่าพูดเจ้านายอ่ะแกอย่าพูดเจ้านาย
ทำไม มึงนอนคนเดียวไม่ได้แล้วไง กูลางานอยู่เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะกลับไปนอนคนเดียวจริงๆเหรอวะ
จะให้เขานอนด้วยเหรอคะ
โรงพยาบาลนี้ผีดุนะเว้ย
โรงพยาบาล
เขากลัวผีไหมอ่ะ
มึงคิดว่าพรุ่งนี้แล้วกูจะกลัว
กลัวไหมล่ะ
แต่ตอนนี้เขาอยู่ด้วยกันในป่าเขาก็กลัวอ้าว
อ้าย
ไม่ได้ตกใจค่ะนี้
มึงคิดว่ากูจะกลัวเหรอ
ทำไมเขาชอบตัดฉากให้เรารู้สึกแบบ คือคนละมูดเลยนะแบบ
เออ
ประมาณว่าเมื่อกี้อ่ะแสงมันจะอีกแสงหนึ่งอ่ะแต่อันนี้เขาตัดมาคือแสงคือแบบ มันค่อนข้างมืดอ่ะเธอ
เออคือแบบผู้คำพอดอะมึงคิดว่ากูจะกลัวเหรอไม่กลัวหรอกมั้งมานอนอย่างเงี้ยเออ
เออ แล้วคือดูสายตาของคินดินึกเอ็นดูอ่ะ
จริงแบบเอ็นดู
แต่เราชอบตอนที่ เวกัสเขาแบบ ไม่สิต้องบอกว่าไบเบิลเนาะ
อืม
เขาตอนที่ สลับอารมณ์อะคือเร็วมากเลยนะจากที่แบบหน้ายิ้มยิ้มคือแบบพอคินพูดอย่างนั้นปุ๊บเออเปลี่ยนสีหน้าเลย
หน้าเปลี่ยนสีหน้าเลย
เออคือแบบเขาแบบสลับอารมณ์ได้เร็วมากอะ
กูไม่ได้กลัวนะ
เอ้ยกูไม่ได้
อืม
แต่ห้องนู้นแม่งเย็นเกิน
กลัวนะ
เฮ้ยเขาแบบตัวเล็กตัวน้อยอะตอนเนี้ย
เออตะมุตะมีน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาดูน่ารักขึ้นนะแล้วคือสองคนเนี้ยเหมือน safe zone ของกันและกันละ
ทำไมตอนนั้นมึงถึงกลับมา
จริง
มึงเคยทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลปะล่ะ
เคย
ชอบสายตาของคินอ่ะ
และที่ป๊ากูให้เวลามึงกลับไปคิด7 วัน สรุป มึงอยากกลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กูไหม
กูก็ต้องกลับแล้วแหละมึง
แล้วที่กูนอนอยู่เนี่ย มึงยังต้องถามอีกเหรอ
เฮ้
เฮ้
ย
ย ยิ้มกว้างเลยนะ
น่ารักอ่ะที่มาแสดงนี่น่ารักมาก
เออ
อยู่กับลูกน้องที่เป็นเสือเลยนะแต่พออยู่กับแฟนนี่คือเป็นแมว
มึงอยากโทรหาน้องไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากดิ ได้เหรอ
คิมเป็นคนที่รู้อ่ะ
เนาะ
คือรู้ว่าแบบ ใจของโพสอ่ะคิดถึงใคร
อืม เอ้ยโทรศัพท์ตัวเองด้วยหรือเปล่า
ฮัลโหลเช่
โหลเฮีย เฮียหายไปไหนเนี่ย ผมกลับมาไม่เจอ เฮียโอเคดีใช่ไหม
กูติดธุระด่วนนะ กูคิดถึงมึงนะมึงเป็นไงบ้าง
ผมก็คิดถึงเฮียโคตรๆเจอแป๊บเดียวยังไม่หายคิดถึงเลย ถ้าเฮียว่างอ่ะแวะมาหาผมอีกนะ
อืม กูรักมึงนะเช่
เฮ้ย
ดูแลตัวเองดีๆอะ
ผมก็รักเฮียที่สุดในโลกเลย
ใส่เสื้อ
อืม
โอ้ยโอ้ ยหวานหยด เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณนะ ยังเจ็บอยู่มากปะเนี่ย
ไกลหัวใจตั้งเยอะ
เขินน้อยแล้วเขินน้อยละ
เออ
ปากยังดีอยู่ แสดงว่าไม่เป็นไรมาก
สุกแล้วมึง
คือมันอบอุ่นมากอ่ะ
อืม
โอ้ย
ใช่มันอบอุ่นจริงนะมึง
เขาเพลงนี้ขึ้นอ่ะ
ฟินเลยว่ะ
คือเพลงนี้มันเพราะมากแล้ว เราไปเห็นในทวิตหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่าเพลงที่เขาชอบอ่ะที่สุดของ OST อ่ะก็มีเพลงนี้ด้วย
อืม
แล้วแบบมันใจฟูอ่ะเพราะว่าเราเองตอนที่เราฟังอ่ะเราก็ชอบอ่ะฟังไม่ต่ำกว่า50 รอบเลยนะตั้งแต่ที่ออกมา
อืม
ก็จบเลยนะคะกับการ reaction ซีรีส์ KinnPorsche The Series La Forte Side Story ค่ะ คือในส่วนนี้มันมีประมาณ8 นาทีกว่าใช่ปะ
อืม
แต่ว่ามันเป็น8 นาทีที่หวานมากๆอ่ะมันก็จะมีซีนที่มันแบบ ปรับอารมณ์นิดหนึ่งก็คือซีนของเวกัสใช่ปะที่เขามาเยี่ยมคินแต่คือจริงๆคือเอาดอกไม้มาให้พอชกะว่าจะทำคะแนนแหละในความรู้สึกเราอ่ะแต่
อืม จริง
คินก็คือไม่เปิดโอกาสประมาณว่ากลับไปซะแล้วก็เอาดอกไม้ของเธอไปด้วย
จริง
ซึ่งดอกไม้อะมันก็จะมีเหมือนแผ่นอะ ใช่ปะเหมือนแผ่นที่เขาว่าอาจจะเป็นเครื่องดักฟังหรือเปล่านี้
อืม อืม
ซึ่งแบบมันน่ารักมากอะในความรู้สึกของเราอะ
จริงแต่ว่าฉากนี้เราก็ได้เห็นนะว่าแบบเวกัสคือแบบเปลี่ยนสีหน้าไวมาก
จริงๆคือเขาสลับความรู้สึกอะได้เร็วมาก
จริง
ตอนที่คินอะถามว่าเนี่ยจะคุยกับน้องไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยคือมันแสดงถึงความใส่ใจเหมือนกับว่า เรารักเธอนะแล้วเราก็รักน้องเธอด้วย
จริง
แต่ในความหมายแฝงอะเราก็คิดว่าเฮ้ยคินก็ฉลาดนะเพราะว่าอะเราได้รู้แหละว่าคนที่เรารักคุยอะไรกับน้องแล้วน้องคุยอะไรกับคนที่เรารักมันแบบได้ข้อมูลอะ
อืม อืม อืม
แล้ว พอชจะเป็นคนที่ เวลาคุยอ่ะเขาจะแบบ แตกต่างมากเลยนะเวลาที่เขาคุยกับใครอ่ะ
เวลาเขาอยู่กับน้องเขาจะคุยแบบหนึ่ง
เวลาที่อยู่กับน้องคุยกับน้องอ่ะสายตาหรือน้ำเสียงเขาอ่ะมันจะอีกแบบหนึ่ง
อือหือ
ปอยเช่เองก็เหมือนกันคือแบบอยู่กับพี่อ่ะเขาจะแบบโอ้แอมากอ่ะเข้าใจปะ
จริงความรักที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย
แต่พออยู่กับคนอื่นอ่ะเขาจะมีความขี้อายเหมือนกัน
ใช่ เหมือนตอนอยู่กับคิมก็อีกแบบหนึ่ง
อืมใช่ คือแต่ละคนมันก็จะมี moment อย่างนี้แหละ อย่างคินเองก็เหมือนกันใช่ปะตอนที่เขาอยู่กับโค้ชอ่ะมันเหมือนเขา
อืม
คือ safe zone ของกันและกันแล้วอะตอนเนี้ย
อืม
กล้าที่จะแบบ เหมือนเขาเรียกว่าคนเป็นแฟนกันแล้วก็จะมีซบมีอะไรเงี้ยลูบหัวเงี้ยโอ้ยละมุนมาก
อืม
คือสายตาการกระทำของเขาอะมันเปลี่ยนไปอะทุกคน
อืม
คือลองสังเกตดูแล้วเราชอบตอนที่แบบ เขา โพสรูปที่แหวนอะ
อืม
ซึ่งมันเป็นแหวนที่ เราอยากรู้ว่ามันมีความสำคัญไหมแบบ มันคือแหวนประจำตระกูลไหมหรือว่าแหวนที่แบบอ่ะให้ลูกๆเก็บไว้คือแบบเป็นความเป็นครอบครัวเฉยๆอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่มันดูพิเศษอะเข้าใจป่ะตอนที่เขารูปอะ
อืม เขาชอบตอนที่เขาซบมากอะ
อือหือ
ซบแล้วแบบเหมือนจะจับมือกันด้วยหรือเปล่าดูอบอุ่นอะ
จริงมันดูอุ่นมากๆแล้วพี่ไมค์เขาแสดงนี่น่ารักมาก
สายตาพี่ไมค์คือสุดจริงทุกคน
สิงคโปร์ก็แบบหน่วยอะ
เออ
สุดๆอะ ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอจบการ reaction เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ